ถ้าบอกรักผู้ชายก่อนจะผิดปะคะแล้วผู้ชายเขาจะมองเราไม่ดีหรือเปล่า
ที่จริงแล้วชายหญิงเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมครับเวลาเรารักใครชอบใครเราก็บอกเขาได้ใช่ไหมครับแต่ในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีนั้นเนี่ยมันมองเหมือนรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงไปบอกรักผู้ชายก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้หญิงง่ายๆผู้หญิงไม่รักนวลสงวนตัวหรือผู้หญิงที่วัฒนธรรมอะไรไม่ค่อยจะดีนักถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่บอกนะผมก็เห็นใจน้องๆผู้หญิงเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายที่ดีๆแท้ๆ หาทำยายากไปทุกวันแล้วจริงไหม นะครับจนกระทั่งเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเขาสอนลูกสาวเขา นี่จะไปเรียนห่างอกพ่อแม่เขาบอกว่าลูกเอ้ยยุคนี้นะผู้ชายดีๆแท้ๆหายากไปทุกวันแล้วถ้าเจอผู้ชายสักคนหนึ่งนะทำยังไงก็ได้ ให้เขาแต่งงานกับเรายกเว้นว่าไปนอนกับมันโอ้โหชัดไหมครับ ชัดมากเลย ถ้าเกิดน้องรักผู้ชายน้องบอกชอบเขาแต่น้องมีขอบขีดกั้นว่าไม่เกินระดับนี้นะถูกไหมครับไม่ว่ายังไงผู้ชายก็จะเห็นคุณค่าเราจริงไหมครับ แต่ถึงเราไม่ได้บอกรักเขาแค่ผ่านมารักตัวจังรักเสร็จแล้ววันนั้นบรรยากาศเป็นใจแล้วเป็นของกันและกันเถอะนะ ผู้หญิงคนหลังเขาอาจจะไม่ชื่นชอบก็ได้ใช่ไหมครับเพราะมันได้มาง่ายเหลือเกินใช่ไหมครับในขณะที่ผู้หญิงคนแรกมาบอกว่าเรารักตัวนะเราชอบตัวนะแต่ก็ยังทำตัวเป็นผู้หญิงที่ดีน่ารักเรียนหนังสือเก่งทำงานดีและไม่เคยมีอะไรเกินเลยแบบนั้นน้องว่าผู้ชายเขาจะเลือกคนแรกคนหลัง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์แต่เวลาจะเข้าหาใครนะเข้าแบบเพื่อนๆก่อนเวลาเข้าแบบเพื่อนแล้วมันซึมลึกตีสนิทดีเข้าใจไหมจ๊ะ